กลับมาที่ข่าวมีคมนะฮะวันนี้เปลวสีเงินคนปลายซอยในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ครับ แม่ทัพภาคที่1ในชงน
ค่ะ
เปลวสีเงินเนี่ยตั้งคำถาม ปัญหาที่ไม่ค่อยเข้าใจคือพื้นที่บ้านหนองจานหนองย่าแก้วแผ่นดินไทยที่ให้เขมรอาศัยซุกหัวนอนตอนเขมรแตกเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว อยู่ในความดูแลของกองทัพภาคที่1อันมีพลโท อมฤตบุญสุยาเป็นแม่ทัพ เขมรพันลิ้นสองแฉกหาสำนึกบุญคุณไม่ ไทยเผลอก็แหวงกัด เขมรคือภัยคุกคามความมั่นคงของไทย ในพื้นที่ชายแดนกองทัพภาคที่1พื้นที่กองทัพภาคที่2ตรงกองทัพภาคที่2เนี่ยโดนพลโทบุญศิลป์พาดกลางสั่งสอนเบาๆกองทัพภาคที่2ตีรุกเอาคืนดินแดนได้คืน11แห่ง ภูมะเขือช่องอานม้า เป็นต้น แต่พื้นที่ กองทัพภาคที่1บ้านหนองจานหนองย่าแก้วประกาศใช้กฎอัยการศึก
อืม
แล้วเขมร ใช้โล่มนุษย์ออกมาราวี หันมากวนตีนที่พื้นที่ภาคที่2ภาคที่ 1หลังจากที่โดนสั่งสอนพื้นที่ภาคที่ 2เขมรหันมากวนตีนไทยในพื้นที่กองทัพภาคที่ 1หนองจานหนองย่าแก้วเอาประชาชนมาเป็นโล่มนุษย์
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วทีนี้ไทยจะจัดการยังไงเป็นเขตกฎอัยการศึกเป็นดินแดนไทยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีการเจรจากันมีเซ็นรับรองเอาไว้แล้วด้วย
อืม
เปลวสีเงินบอกจนถึงวันนี้ สถานการณ์แทนที่จะรวบรัดจัดเต็มกลับปล่อยยืดเยื้อเรื้อรัง นี่
อืม
กองทัพภาคที่1ปล่อยให้ทหารเขมรระดมชาวบ้าน
ค่ะ
ลูกเล็กเด็กแดงคนแก่คนเฒ่าพระจริงพระฉุยเชง เล่นเอาล่อเอาเถิด
อืม
กับทหารตำรวจไทยเป็นรายวัน
ค่ะ
แล้วมันก็ได้ใจเพราะเห็นทหารไทยไม่เอาจริง แม่ทัพภาคที่1พลโทอมฤตบุญสุยา ทำให้กฎอัยการศึกที่เข้มขลังกลายเป็นกฎประจานไม่เอางานไม่เอาศึก ของคนเป็นแม่ทัพภาคให้เขมรหยามหน้าอย่างนี้ได้อย่างไร เพราะจนถึงวันนี้ กองทัพภาคที่1มีปัญญาผลักไสเขมรให้พ้นแผ่นดินไทยได้สักที่ไหน จะเล่นเกมหนูกับแมวอยู่อย่างนี้อีกกี่เดือนอีกกี่ปี
อืม
ท่านพลโทอมฤตที่เลื่อนชั้นขึ้นเป็นผู้ช่วยผบ.ตร. ผู้ช่วยผบ.ทบ.ช่วยบอกแผนเผด็จศึกที่ลึกซึ้งกับชาวบ้านสักหน่อยจะได้คลายอึดอัดท้อง
ค่ะ
คุณเปลวเนี่ยทิ้งท้ายครับว่า กฎอัยการศึกทหารมีอำนาจเหนือเจ้าที่ฝ่ายพลเรือนและตำรวจเป็นผู้ช่วยทหาร แต่พื้นที่บ้านหนองจานหนองย่าแก้วระดมตำรวจควบคุมฝูงชนมา
อืม
กองกำลังบูรพาเจ้าหน้าที่ เข้าไปผสม
ค่ะ
นะแต่ไม่ได้เป็นแนวหน้า ทั้งหมดนี้บทบาทเป็นอย่างไรกันแน่
อืม
มันเป็นเขตกฎอัยการศึก
ค่ะ
แม่ทัพภาคที่2ทำไมเป็นแม่ทัพจำศีล ไม่กินของเป็นเว้นแต่ของตาย แต่ทำไมไม่กล้าออกมาทำหน้าที่เสกมนต์ไล่เขมร นะพูดถึงแม่ทัพภาคที่1นะ
แม่ทัพภาคที่ 1
ไม่ใช่แม่ทัพภาคที่2แม่ทัพภาคที่1ทำไมเป็นแม่ทัพจำศีล
อืม
ไม่กินของเป็นเว้นแต่ของตาย
อืม
ทำไมไม่กล้าออกมาทำที่เสกมนต์ไล่เขมร หน้าที่ทหารยามใช้กฎอัยการศึกปล่อยไปให้ฝ่ายตำรวจเจ้าที่ฝ่ายพลเรือนออกหน้าตรึงแนว
อืม
แทนที่จะใช้ทหารเด็ดขาด ยืดเยื้อเรื้อรัง แบบมีเบื้องหลังแทนที่จะทำให้มันเบ็ดเสร็จ
ค่ะ
แล้วตอนท้ายเปลวสีเงินก็ยกเอานโยบายของรัฐบาลปัจจุบันนายกอนุทินพูดชัดเจน ว่าวันนี้แยกกันเดินร่วมกันตี แล้วตอนนี้ประเทศไทยได้เปรียบกัมพูชาทุกประตู
อืม
แสนยานุภาพทางเศรษฐกิจทางการทหาร ยืนยันว่า เราต้องดำเนินการ ให้เขาทำตามเงื่อนไขของเรา
ค่ะ
เนี่ย ขอร้อง นะว่าการดำเนินการทั้งหมดหลังจากนี้ เนี่ยฝ่ายรัฐบาลแบไพ่ให้ทหารเห็นไปแล้วนี่เปลวสีเงินบอกว่าการเมืองใหม่เพื่อชาติและประชาชน
อืม
ฝ่ายรัฐบาลแบไพ่ให้ทหารเห็นไปแล้วว่าสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของทหาร
ค่ะ
อมฤตแปลว่าไม่ตาย แล้วชายแดนด้านบุรพาบ้านหนองจานหนองยาแก้วจะให้ชาวบ้านตายเพราะเขมรถอยในยุคพลโทอมฤตบุญสุยาเป็นแม่ทัพได้อย่างไร
อืม
เพราะตอนนี้ท่านยังเป็นแม่ทัพภาคที่1อยู่
ค่ะ
เสียชื่อทหารเสือราชินีหมด เปลวสีเงินคนปลายซอย
ค่ะ
แม่ทัพภาคที่1ในฉงน
อืม
ทำไมไม่จัดสักที
อยากเห็นความเด็ดขาด
ใช่ไหมนี่เปลวสีเงินคนปลายซอย
ค่ะ
คอลัมนิสต์อาวุโสครับ ส่วนสารวัตรแจ๊ะอันนี้จัดตลอดนะ
ค่ะ
แล้วเป็นโฉมใหม่สารวัตรแจ๊ะ ท่านผู้ชมคงจำได้ลุคเดิมสารวัตรแจ๊ะจะใส่
ชอบใส่หมวก
หมวกไหมพรมนะ
ค่ะ
ใช่ไหมในดาวแปดแฉกแฟนเพจครับบอกว่าสารวัตรแจ๊ะเปลี่ยนลุคใหม่
ใส่แมสใส่หมวก เออ
ไม่สวมหมวกไหมพรม ตัดทรงเกาหลี
นี
นำชุดสืบนครบาลรวบหนุ่มชุดไรเดอร์ขี่จักรยานยนต์ส่งยาเสพติดกลางกรุง
่ ค่ะเนี่ยคนที่ใส่แมสค่ะหมวดแจ๊ะสารวัตรแจ๊ะ
อ้าว ไม่ใส่หมวกไหมพรมแล้ว
ค่ะ
ตอนวันเกิดท็อปนิวท่านก็มานะผมไปขอถ่ายรูปด้วย
มา
ว่าจะขอดูซะหน่อย
<laughs> ไม่ยอมเปิดแมสเลยค่ะ
เลยเปลี่ยนลุคแล้วหรือว่าหมวกไหมพรมซักไม่แห้ง
ซักไม่แห้ง
ฝนตกนะแล้วในราชกิจจานุเบกษาครับ
ค่ะ
นะ เผยแพร่ประกาศ พระราชทานเหรียญราชการชายแดนให้แก่เจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดน31จังหวัด จำนวน 1,803 รายครับ
ค่ะ
นี่ครับ แล้วในรายชื่อ
อืม
เหล่านี้
ค่ะ
นี่ตามประกาศฮะพระราชทานเหรียญราชการชายแดนฮะ
อืม
แล้วก็ตามรายชื่อ
ค่ะ
พลเรือนเนี่ยมี นายกองใหญ่อนุทินชาญวีรกูล
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็คนอื่นๆฮะโอ้เพียบเลย
อืม
นี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ในเว็บราชกิจจานุเบกษาก็ยังเผยแพร่ประกาศพระราชทานเหรียญพิทักษ์เสรีชน
ชั้นที่2ค่ะคุณสบิดาไทยเศรษฐ์คุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชก็ได้รับพระราชทานด้วยค่ะ
ครับ อันนี้ทั้งหมด 8,303 ราย
อืม
ในจำนวนนี้มีชื่อของคุณซาบิดาไทยเศรษฐ์คุณธีรรัตน์สำเร็จวานิช
ค่ะ
นะแต่มีทั้งหมด 8,000 กว่ารายนะครับ
ค่ะ
เหรียญพิทักษ์เสรีชน
ส่วนที่คุณอนุทินได้นะคะก็เป็นเหรียญอีกประเภทหนึ่งค่ะ
ครับ
เหรียญราชการชายแดนค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้นายกอนุทินชาญวีรกูลฮะ ได้เดินทางไปร่วม งานแถลงผลการศึกษาสนับสนุนยุทธศาสตร์ชาติของนักศึกษาวพอรุ่น 67ในบรรยากาศครับ
ค่ะ
ไปถึงนี่ก็เรียกเสียงฮือฮา
อืม
นะเพราะว่า กล่าว กับผู้ประชุมในห้อง ผมอนุทินพี่หนูวพอ61นกหัวขวานรายงานตัว
โอ้ <laughs> เออก็ต้องฮือฮานะเออ
นายกอะ นายกเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
<laughs> นายก
มันมีสีสันนะ
มีสีสัน
ค่ะ
นะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นศิษย์เก่าเรียนวพอด้วย
ค่ะ
แต่ว่าสาระก็คือยืนยัน ว่าการทำหน้าที่ นะของรัฐบาล ให้ความสำคัญเรื่องปกป้องอธิปไตยเรื่องผลประโยชน์ของชาติ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าจะมีผู้นำประเทศไหนโทรมาล็อบบี้ไม่มีทาง
อืม
นะเพราะต้องทำเพื่อประเทศไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วรัฐบาลมีเวลาไม่มาก เราจะทำให้ความคาดหวังของพวกพี่ๆ และความตั้งใจของทุกคน
ค่ะ
บรรลุเป้าหมายบรรจบกัน แยกกันเดินรวมกันตีทหารก็รบไป
ประเทศไทยที่เรา มีระบบที่เราเบื่อหน่ายกันมานานแล้ว
ยุทธศาสตร์ทำไป
เออ
ฝ่ายพลเรือน
ก้าวหน้า
เดินหน้าประเทศไทยเหมือนกัน
เรามีมวลชนอยู่ข้างหลังครับประเทศไทยที่เรามีระบบที่เราเบื่อหน่ายกันมานานแล้วมันจะก้าวหน้าไปได้สักทีแล้วเรามีมวลชนอยู่ข้างหลังครับตอนนี้
ค่ะ
อย่างที่ผมเรียนนะครับใครที่เคยดูถูกว่าพลังมวลชนไม่มีพลังไม่มีความหมาย พูดเลยครับว่าเปิดด่าน พูดเลยครับว่าเกียเสียพูดเลยครับว่ายอมเขา แล้วท่านก็จะรู้ว่า นรกมีจริงถึงแม้ว่าเรามีเวลาไม่มากแต่เราจะทำทุกวันครับทำให้ ความคาดหวังของพวกพี่และทำให้ความตั้งใจของพวกผมเนี่ยมันไปบรรจบกันที่เป้าหมายแยกกันเดินรวมกันตีครับทหารก็รบไปคิดยุทธศาสตร์ไป พวกผมก็หาวิธีที่จะ กดดันกัน วันนี้บอกว่ายอมไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่ามาถึงขนาดนี้แล้วมีแต่เราต้องไล่ตีเชิงรุกในการที่จะกำหนดเงื่อนไขคนที่มีปัญหากับเราจะต้องยอมรับ นี่เป็นสิ่งปกตินะครับ วันนี้ผมก็พลโท อดุลบุญธรรมเจริญอดีตแม่ทัพภาคที่2ก็เข้ามาช่วยงานของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับผมเชื่อว่าด้วย ความที่ท่านเป็นรุ่นเดียวกันกับท่านผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็เป็นรุ่นเดียวกันกับแม่ทัพภาคที่2ทั้งท่านปัจจุบันและท่านที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย ผมเชื่อว่ารัฐมนตรีช่วยกลาโหมก็คงจะใช้เวลาส่วนใหญ่แก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานะครับแล้วก็น่าจะทำให้ความกังวลต่างๆของพวกเรานะครับได้คลายลงไป ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดังนั้นผมจบอย่างนี้นะครับวปอ.ต้องมีอยู่แล้วก็มีต่อไปคนประสบการณ์อย่างพี่ๆคนคุณสมบัติอย่างพี่ๆต้องมาอยู่ร่วมกันแล้วสร้างบ้านแปลงเมืองให้มันเจริญก้าวหน้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุดวันนี้ผมก็พลโท
นี่เป็นการพูดนะต่อหน้าบรรดา
อืม ค่ะ
สมาชิกที่เรียนวปอ.นะ เป็นงานประจำทุกปี
ค่ะ
ก็จะมีการเดินหน้าตามยุทธศาสตร์ชาติจะมีบทบาทสนับสนุนประเทศกันยังไง
อืม
นะส่วนบิ๊กเล็กฮะพลเอกณัฐพลนาคพนิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็เป็นประธานนำแถลงผลศึกษาวปอ.รุ่น 67 ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี
ค่ะ
ชูแนวคิด Speed Up ไทย 3 พลังสำคัญ
อืม
นะก็คือ Talent Technology Total Security ยกระดับประเทศสู่การเป็นชาติพัฒนา
ค่ะ
นี่พลเอกณัฐพลนาคพานิชครับ
ค่ะ
เนี่ยบรรยากาศเมื่อวาน
อืม
ส่วนเกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาลนะล่าสุด ที่สมาคมธนาคารไทยเมื่อวานนี้ฮะ
ค่ะ
นายกอนุทินก็พารัฐมนตรีทีมเศรษฐกิจ
เดินทางพบปะ
พบปะกับคณะกรรมการสมาคมธนาคารนะ
ใช่ไปฟังข้อเสนอแนะค่ะ
ก็มีตั้งแต่ดร.เอกนิติ นิติธรรมภาสรองนายกรัฐมนตรีคลัง
อืม
คนนี้จะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
ค่ะ
คุณสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับ
คุณอรรถพลฤกษ์พิบูลรัฐมนตรีพลังงานค่ะคุณวรภัคธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยคลังคุณพยงศรีวานิชประธานสมาคมธนาคารไทยร่วมกันหารือค่ะ
นายกนี่ย้ำนะฮะว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือ SME ธุรกิจฐานรากให้เข้าถึงแหล่งทุนได้ง่ายขึ้นเพราะเป็นหัวใจของการสร้างงานสร้างรายได้กับประเทศ
ค่ะ
แล้ว มั่นใจในศักยภาพของทีมเศรษฐกิจ แล้วยังได้พบกับผู้ประกอบการหลายส่วนทั้งสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากยินดีรับฟังทุกข้อเสนอหากมีข้อเสนอใด ที่รัฐบาลช่วยเหลือได้ พร้อมปฏิบัติ ขอให้เกิดประโยชน์กับระบบเศรษฐกิจและประชาชนส่วนรวม
ค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่านโยบายทุกอย่างที่เอามา
อืม
ทำเพื่อประเทศและระบบเศรษฐกิจส่วนรวมให้เดินต่อให้ได้
อืม
นโยบายใครดีเอามาหมด
ค่ะไม่สนว่าใครคิดเออ
นะคนละครึ่ง ใช่ไหม กองทุนการออมแห่งชาติดีสร้างความมั่นคงการออมวัยชรามีสลากออมทรัพย์ใช่ไหมหวยเกษียณเอา
หวย เออ
ใช่ไหม แล้วจะอยู่ในนโยบายตอนนี้แถลงนโยบายยังไม่แถลงแต่เขียนเสร็จแล้ว
ค่ะ
99%
เออร่างนโยบาย
นะแล้ว
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ